โอ้กินอาหารยังอร่อยอร่อยเลยเนาะจิ้มจุ่มเนาะ ดูนะครับกินเอากินเอาเลย โอ้ของแซ่บของนัวเพิ่นอาหารเหลว ของมัก กินอาหารเหลววันนี้กินอาหารเหลว ของมักของมักของมักจิ้มจุ่ม ของชอบน้องแมวนะครับอาหารเหลวนะครับผมอาหารเหลวนะครับผม ชอบมากนะครับผม โอ้โห ได้กินอยู่ตัวเดียวเลยตัวอื่นไม่ได้กินเลย แหม สุดหล่อเนี่ยสุดหล่อเนี่ยได้กินอยู่ตัวเดียว เนี่ยกระดิกหางด้วย แหมกระดิกหางด้วยนะเนี่ย วันนี้กินอาหารเหลวครับวันนี้ น้องแมวจิ้มจุ่มนะครับผมน้องแมวจิ้มจุ่มนะครับ วันนี้กินอาหารเหลวนะครับผมมาอีกแล้วนะครับผม แมวจิ้มจุ่มนะครับผม วันนี้กินอาหารเหลวนะครับ นี่นะครับน้องแมวจิ้มจุ่มน่ารักน่ารัก อันนี้ก็จะเป็นกระบะอาหารนะครับล้างไว้เรียบร้อยนะครับผม แมวจิ้มจุ่มนะครับผมกินอาหารเหลววันนี้ โอ้โห มาเต็มเลย โอ้ทั้ง ข้าวสวยข้าวเจ้า สามสีไม่ยัง ไม่ยังไงนี่ได้กินอาหารเหลวมั้งนี่ ฮะ พากันเป็นอย่างกันแดนมา เป็นพุ่มเป็นพวงเลยเนาะบาดนี้เนาะเอาขึ้นไปได้จิ้มจุ่มกัดได้ นั่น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  กระโดดขึ้นไปเฮ้ยลงมาพอยังไหว เอ้ยกระโดดขึ้นไปลงมาพอยังไหว <laughs> จอมเกเรได้นั่นขึ้นเอาสิขึ้นบ่เอา ขึ้นบ่เอา ตกใจเห็นจิ้มจุ่มแล้วตกใจ เป็นเจ้าถิ่น สามสีก็นอนเบิ้ง สามสี <laughs> เห็นเจ้าถิ่นแล้ว ลงมายังไวเลยเนาะ โอ้ไวอีหลีไวอีหลี นี่เจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่นนะครับผม จอมเกเรนะครับผมโมยานผู้ใดมีแต่เขายานเพิด เมดบาทนี่เกียงตับ หมูแบงหมูแบงพวกเลยเนาะกินเนาะ โอ้จมูกจมูกดีเนี่ย อืมหมดแล้ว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 ครับหมดแล้วครับ แล้วพรุ่งนี้ แล้วพรุ่งนี้ค่อยกินนะครับ พรุ่งนี้ค่อยกินนะครับ พรุ่งนี้ค่อยกิน กินอาหารเม็ดไปก่อน พรุ่งนี้ค่อยกินนะครับให้จิ้มจุ่มกินไปก่อนวันนี้ นะครับผม หมดแล้ว ไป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 กลับบ้านกลับช่องกันได้แล้ว เร็ว ไปแล้วกลับบ้านกลับช่องกันได้แล้วไปไหมข้าวเจ้า อันนี้ข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้านะครับผม ข้าวเจ้าหัวดำ มันจะเป็นข้าวสวย อิ่มแล้วบ่เฮ้ยฮะ อิ่มแล้วบ่ป้าเลียปากรวบๆปันแมวบ้านี่ อิ่ม ได้กินอยู่ตัวเดียว นี่นอนเฝ้า ไปกันเด้อครับเด้อพี่น้องปองไป